สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม <laughs> เซลกามาตีเทิร์นรถนะครับมื้อนี้วันที่สามกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตีเทิร์นรถ แอล สี่ ศูนย์หนึ่งแปด นะครับของคุณพี่รัฐพงศ์รัฐพงศ์นะครับ
ไอ้
อยู่บ้านโพสี
เหยียบคันเร่งกันนะ
ตำบลโพสีนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอุ้ยมาตรฐานที่เรา ให้เซลอุ้มเพิ่นล่องให้นะครับมื้อนี้เซลกาพากเสียงเอานะครับบ่ได้ ถ่ายตอนเพิ่นล่องรถนะครับ เลยให้เซลอุ้มเพิ่นเป็นผู้ล่องรถให้นะครับ ไอ้มันจะเทิร์นเอา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับเดี๋ยวเซลกาสิ ให้เบิ่งชั่วโมงการทำงานนะครับ นี่เร่งเครื่องเมืองเร็วควันบ่มี นะครับหม้อน้ำบ่ดันนะครับ น้ำมันกระเด็นนี่เพราะว่าเซลกาเร่งรอบเครื่อง <laughs> เร่งเพิ่นขึ้นแห้งนะครับ สองพัน เกือบ สามพัน รอบพุ่นนะครับสิเบิ่งว่าน้ำมันเดือดมันดันบ่นะครับ อ่าบ่ทันได้เคยตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์นะครับจักเทื่อนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสี่สิบตัวแรกเลยนะครับมาตรฐานอยู่นะครับรถงามอยู่นะครับ
สิบเจ็ดก็
อุปกรณ์สามชิ้นเดี๋ยวเซลกามีรูปให้เบิ่งนะครับฝาสูบบ่ทันได้เคยเปิดนะครับ ความร้อนปกติน้ำบ่ดันนะครับ นี่เดิมๆเลย กะเวลาไปตีเทิร์นรถนะครับหัวหน้าเพิ่นก็จะเบิ่งตัวนี้ละเป็นหลักนะครับเบิ่งเครื่องเบิ่งเกียร์ เกียร์ดีนะครับเกียร์ดีบ่มีหอนนะครับเซลกาลองแล่นเบิ่งแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้เบิ่งนะครับ เนี่ยเบิ่งฝาสูบเบิ่งฝาขอบวาล์วนะครับเคยเปิดบ่นะครับปั๊มน้ำรั่วบ่ ส่วนซีลพวกซีลล้อพวกลูกหมากนะอันนั้นบ่เป็นหยังนะครับ มันมีการสึกหรอตามการใช้งานนะครับเราเปลี่ยนได้แต่ว่าเครื่องยนต์นี่สำคัญนะครับกับเกียร์ นะครับเพื่อลูกค้าผู้เพิ่นจะซื้อต่อไปนะครับ เพิ่นจะได้ใช้โดนๆนะผ่านเป็น สองสองห้า อี Heavy นะครับ ไถลึกยังแกนโลกคือกัน <laughs> มาตรฐานคือเก่าเด้ตัวนี้ <laughs> นะครับเป็นเป็นพานหานะครับ ลืมบอกตัวละไอ้เพิ่นซื้อมือสองมานะครับบ่แม่นรถมือแรกนะครับเป็นมือสองมาก็เลยอยากได้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี น้ำเซลกานะครับ เบาะเพิ่นก็เปลี่ยนมาใหม่แต่ว่าก็ขาดไปตามการใช้งานนะครับ <laughs> ก็มีห้อยถลอกแหน่เล็กน้อยนะครับเพิ่นก็พ่นสีเก็บไปนำอยู่ดอกนะครับแต่ก็บ่มีบ่มีผลหยังนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับโรตารี่เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับ ตรงรุ่นนะครับงามงามนะครับโรตารี่ก็ยังงามอยู่นะครับ ก็คันนี้ตีเทิร์นให้เพิ่นอยู่ สามแสนกับหกหมื่น นะครับ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ มาตรฐานบ่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แอล ห้าสิบ ไปพุ่นละนะครับเพิ่นไอ้เพิ่นเอา งวดอยู่สี่ปีนะครับสี่ปีไม่มีงวดย่อยนะครับปีละ แสนสองหมื่นสามพัน แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบ่มีงวดย่อย มาตรฐานคือเอา <laughs> ของแถมสองรถพ่วง <laughs> นะครับ นี่ให้เบิ่งนะครับ ท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์บ่ทันได้เคยแตะนะครับ อืมท้ายก็มีเปลี่ยนซีลล้อหลังไปแล้ว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ มันสิมีรั่วมีซึมแน่ล่ะบ่เป็นหยังนะครับ ตัวนี้ส่วนเป็นไอทั้งเทิงนั่นบ่แม่นฝาสูบบ่บ่แม่นฝาไห้รั่วนะครับเพิ่นเพิ่นเอาน้ำมันทา <laughs> ทาเกี่ยวแขนอันนี้นะครับ มันเลยเป็นฝุ่นเกาะแขนยกนะครับ โดยรวมภาพโดยรวมนะครับเซลกาถ่ายไว้หลายๆมุมให้เบิ่งนะครับ รถคันนี้จะเข้าไปโชว์รูมศรีสะเกษนะครับอ่าอ้ายเพิ่นรับรถวันพุธนะครับวันพุธมื้อนี้วันที่สามนะครับสี่วันที่ห้านะครับพุธที่ห้า งามนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับอุปกรณ์ครบสามชิ้นนะครับไม่มีปัญหาสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากตีเทิร์นรถกับเซลกานะครับก็โทรมาแจ้งได้หรือว่าถ้าอยู่ไกลกันก็ถ่ายรูปส่งไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวประเมินราคาให้รถคันนี้มีเล่มนะครับแต่เพิ่นบ่ทันได้โอนเป็นชื่อเพิ่นมีเล่มเดี๋ยวชั่วโมงการทำงานมันมีให้เบิ่งอยู่อ่ารูปสุดท้ายนะครับนี่เซลกาถ่ายให้เบิ่งภาพโดยรวมบ่มีรอยแตกรอยหยังนะครับหลังคาก็บ่แตกนะครับหลังคาก็ยังงามอยู่นะครับถือว่าโอเค แต่ว่ากระติกน้ำเพิ่นบ่ให้นะครับกระติกน้ำของเพิ่น <laughs> นะครับ นี่นะครับ เป็นจั่งใดยางหลังก็ใช้ได้อีกยาวนะครับยางหน้าน่าจะได้เปลี่ยนอยู่ดอกนะครับ มันเริ่มเหี่ยนเข้ามาแน่แล้ว <laughs> ตามการใช้งานนะครับ รับตีเทิร์นนะครับ ทุกรุ่นนะครับบ่ว่าสิมีเล่มหรือบ่มีเล่มนะครับ คือกรณีของอ้ายเพิ่นนี่ก็บ่อ่ามีเล่มแต่ว่าบ่แม่นชื่อเพิ่นนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเซ็นรับรองให้ก็ได้ ที่จริงเพิ่นมีสามหกศูนย์แปดนำนะครับกับเครื่องอัดฟางเพิ่นซื้อเงินสดเบิดนะครับก็เลยบ่มีก็เลยบ่มีเครดิตกับทางคูโบต้าลิสซิ่งนะครับ <laughs> เลยบ่ได้ส่วนลดดอกเบี้ยหลายนะครับเพราะว่าเพิ่นซื้อเงินสดนี่ให้เบิ่งรูปโดยรวมนะครับ งามงามงามเพิ่นเป็นพ่อค้างัวนะครับในห้อยในห้อยบ้านโพสีเหนือนั่นแหละนะครับตามตามทะเบียนบ้านนะครับ บ้านโพสีเหนือตำบลโพสีนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลเส้นออกไปตำบลละเวนะครับบ้านไอ้จอนนี่มือปราบพุ่นละนะครับ ที่จริงรถมีอุปกรณ์ครบละแต่ว่าเซลกาบ่ได้ใส่นะครับเพิ่นถอดไปแนวนี้เพิ่นไปลากฟางมาเก็บนะครับ ก็เลยว่าบอกเพิ่นว่าบ่ต้องใส่ดอกเดี๋ยวมื้อเซลกามาเทิร์นจังค่อยเอาใส่จังเอาค่อยเอาขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ ไปลองขับเบิ่งนะครับคลัตช์ก็ยังหลายอยู่เนี่ยนี่คือชั่วโมงการทำงานนะครับ สามพันสี่ร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ งามอ่ารถกับชั่วโมงก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ เพราะว่ารถมันหลายปีนะครับ ชั่วโมงก็ยังโอเคอยู่ สภาพโดยรวมก็ถือว่ายังงามอยู่นะครับบ่มีรอยบุ่มเลยนะครับฝากระโปรงบังโคลนไฟหน้าก็บ่แตกนะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเซลกาเบิ่งเบิ่งเบิดอยู่ดอกนะครับเอ้าประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากตีเทิร์นรถนะครับหรืออยากได้รถใหม่นำเซลกานะครับโทรมาสอบถามได้เบอร์โทรอยู่ชื่อคลิปเลยนะครับ ของแถมสองรถพ่วงจังได้กับมาตรฐานคือเก่านะครับสำหรับเสื้อนะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเดี๋ยวเซลกาแจ้งราคาลงในเพจอีกรอบนึงนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่วันพุธนะครับส่งรถ ครับวันที่ห้านะครับวันที่หกส่งของไอ้ไส้เพิ่นทางอำเภอโพไซนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ